มะรืนนี้ฉันจะไปโรงแรมริมทะเล คุณไปด้วยกันนะคะ
พี่หนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่ไม่เป็นอะไร นี่ใครเจ้าที่เจ้าการโทรบอกเราให้เราทิ้งงานกลับมาบ้านเนี่ย
เออ ลูกน้ำกับเข็มเป็นคนโทรบอกสองเองละค่ะ เขาเป็นห่วงพี่นะคะ
ก็เลยมากันหมดเลย
อ๋อพอดีผมไปดูไซต์งานที่ต่างจังหวัดมานะครับ ก็เลยซื้อของมาฝาก
ไม่ดีเหรอคะพี่หนึ่ง วันนี้แขกเต็มบ้านเลยอะสนุกดีออกน้องเล็กชอบ ปกติ บ้านเราอยู่บ้านกันเหงาๆ เห็นหน้ากันอยู่แค่สามคน
ตอนแรกฉันคิดว่าจะได้ทานข้าวกับคุณลำพัง แต่นี่มีคนมาเพิ่มโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า คุณคงไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมเห็นด้วยกับคุณน้องเล็กนะครับ ทานข้าวกันหลายๆคนน่าสนุกดีออก
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลย นั่งสิ คุณภูมิเขาหิวแล้ว
ทานให้เต็มที่เลยนะคะ มื้อนี้เนี่ยน้องเล็กทำสุดฝีมือเลยค่ะ
โอ้โห นี่แค่ดูก็ อร่อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
มะรืนนี้ฉันจะไปโรงแรมริมทะเล คุณไปด้วยกันนะคะ
นี่ชวนผมไปดูงาน หรือว่าชวนไปพักผ่อนครับเนี่ย
ไปดูงานสิคะที่ปรึกษา ฉันมีโรงแรมอยู่ที่นั่นกำลังคิดว่าจะขายหุ้นทิ้ง
ขายหุ้นทิ้ง ทำไมอะคะพี่หนึ่ง โรงแรมก็ทำกำไรดีนี่คะ เสียดายอะ
พี่ถึงให้คุณภูมิไปกับพี่นี่ไง เขาจะได้ช่วยพี่คิด ว่าระหว่างเก็บกินกำไรแต่ละเดือนที่ไม่ได้มากมายนัก หรือว่าจะขายหุ้นให้กับคนที่เสนอเงินก้อนใหญ่ อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันในระยะยาว
ถ้างั้นเดี๋ยวน้องเล็กไปด้วยนะคะ พี่หนึ่งไปกี่วันนะคะ น้องเล็กจะได้ชวนป้าสุไปด้วยอะ ไม่ได้ไปทะเลมาตั้งนานละ
พี่ไปทำงานนะ ไม่ได้ไปเที่ยว
น้องเล็กอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะไม่ไปบอกพี่ล่ะ
พี่ชาจะพาไปเหรอคะ
อยากให้พาไปปะล่ะ
ถามได้ก็ต้องอยากไปสิพี่ แต่ว่า ต้องชวนพี่สองไปด้วยนะ
ชวนอยู่แล้วขาดคนนี้ได้ยังไง
คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งไม่ชวนคุณสองไปด้วยเหรอครับ
คุณภูมิไปกับพี่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้สองงานยุ่งไม่น่าจะว่างไปไหนได้หรอก ยังไงก็ช่วยให้คำแนะนำดีๆกับพี่สาวฉันด้วยนะคะ อย่าให้เขาตัดสินใจพลาด
เมื่อคืนนี้จริงๆผมติดงานนะครับ แต่ผมจะไปทะเลกับคุณหนึ่ง